ตายแล้วมอน <laughs> เออ บินไปอีก เอาเอาน้ำแข็งไปกินอีก ชู ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับผม MRSilver นะครับ ห่างหายกันไปนานสักพักหนึ่งเลย แต่ก็ quest ทำอยู่นะ ต้องบอกว่าเล่นแบบปกตินะครับ แต่แค่ไม่ได้อัดคลิป ซึ่งใน part นี้ผมก็เลยจะมาอัดคลิปน้องเปรี้ยว หรือหนึ่งในตัวละครสายฟ้าที่เฟี้ยวสุดๆ แต่เราจะมาแนะนำ combo สายกายภาพผสมธาตุพร้อมกับทีมคู่ใจของเขา เป็น support damage meta ณปัจจุบัน tier S ก็คือนี่เลยครับ Xingqiu แต่ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลของ Fischl ณปัจจุบันทีมของผมกันก่อนดีกว่านะครับ ในส่วนของพรสวรรค์ skill โจมตีปกติ Bow of Downfall ค่าสถานะ skill ณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับ หลังจากที่เราอัพขึ้นสู่เลเวลเจ็ดมันจะบวกมากกว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเลเวลสามไปเลเวลสี่แต่นี่เลเวลแปดนะครับ ซึ่งแน่นอนความแรงไม่ต้องพูดถึงแรงแน่ๆ ถ้าเรามีของให้เขานะ ความเสียหายขั้นหนึ่งฮะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายขั้นสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายขั้นสาม เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายขั้นสี่ เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์และความเสียหายดอกสุดท้ายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็คือค่าสถานะ skill ซึ่งพรสวรรค์อื่นๆผมไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกกลุ่มดาวไปไม่เยอะ ปลดแค่ขั้นหนึ่งเท่านั้น คือในการที่เราจะเล่นสายกายภาพให้มันเนี่ยควรที่จะต้องอย่างน้อยนะปลดขั้นหนึ่งก่อน พอดีช่วงนี้นะฮะเห็นมีกิจกรรมแจกตัวละครนี้ฟรี ส่วนถ้าเราจะเล่นสายธาตุนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นขั้นสองหรือสองดาว เพราะว่าเมื่อเราใช้ skill E จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีและเพิ่มพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ธาตุต้องอัพสองดาวก่อนถึงจะเล่นได้ คือถ้าเรามีตัวละครของเขาอย่างเดียวไม่ปลดกลุ่มดาวเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามีตัวละครอื่นๆโหดมากกว่านี้เยอะเลย ถ้าอยากโหดด้วย skill ท่าไม้ตายด้วยนะครับเราต้องปลดล็อกกลุ่มดาวไปถึงเลเวลสี่ อันนี้ถึงจะดีเพราะว่าท่าไม้ตายของตัวละครนี้นะครับยังสามารถโดน damage ได้อยู่ ฉะนั้นผมก็เลยแนะนำสายกายภาพดีกว่านะครับสำหรับคนมีกลุ่มดาวน้อย ในส่วนของอาวุธที่แนะนำก็จะเป็นอาวุธที่หากันง่ายๆและกัน Compound Bow ธนูสี่ดาว ความสามารถของเขาโบนัสความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น และเอฟเฟกต์เมื่อการโจมตีแบบปกติและเล็งโดนเป้าหมายจะเพิ่มพลังโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์และความเร็วในการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้จะมีระยะเวลาต่อเนื่อง หก วิ และซ้อนทับกันได้มากสุด สี่ ชั้น โดยจะเกิดทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินั่นเอง อันนี้แค่ขัดเกลาหนึ่งนะครับ ถ้าเรายิ่งขัดเกลาสูงเข้าไปอีก ความเร็วที่เราได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น และก็พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อาวุธชิ้นนี้เราสามารถสร้างได้เลย ถ้าใครยังไม่มีของสร้างใช้อาวุธชิ้นนี้ไปก่อนก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีธนูสี่ดาวอย่างลัสอันนั้นก็แนะนำให้ใช้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นธนูห้าดาวอย่าง Skyward Harp ก็ใช้ไปได้เลย ในส่วนของ Artifact นะครับก็จะแนะนำเป็นเซตบัสเตนใส่ สอง ชิ้นก็พอนะครับ เพราะว่าเขาจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกเซตหนึ่งถ้าใครคีน้อยอยู่นะครับแนะนำให้ใส่ Berserker เพราะว่าจะเพิ่มอัตรา critical สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าใครไม่มีเซตกุหลาบดำนะครับใส่ Gladiator หรือเซตอะไรก็ได้นะครับเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนก็ได้เหมือนกัน เอาให้มันมีพลังโจมตีเยอะขึ้นหน่อยเนาะแล้วออฟรองที่เราควรเน้นล่ะแน่นอนนะครับก็จะเป็นในส่วนของอัตรา critical แล้วก็ความแรง critical ยิ่งเรามีความชำนาญธาตุด้วยแล้วจะดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่เกิดว่าเราเล่นสายกายภาพผสมคู่กับสายธาตุเออฉะนั้นต้องมีความชำนาญธาตุด้วยนะฮะถึงจะดี ชิ้นที่สองที่ผมใส่นะครับก็จะใส่เป็นแบบนี้ออฟไม่ได้ดีเดย์อะไรมาก เพราะว่าอันนี้เป็นของตั้งแต่ต้นเกมเล่นแรกๆและ อ่าชิ้นที่สามนะครับผมก็จะใช้เป็นแบบนี้เราจะหา op บนเป็นพลังโจมตีเนาะส่วนชิ้นที่สี่นะครับจะใส่เป็นโบนัสความเสียหายกายภาพถ้าใครไม่มีก็ให้ใส่พลังโจมตีไปก่อนส่วนชิ้นที่ห้าเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เป็นอัตรา critical เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมีอัตรา critical น้อยแต่ถ้าเรามี artifact ชิ้นอื่นๆบวกอัตรา critical เยอะฮะโดยรวมให้เกินหกสิบเนี่ยก็สามารถใช้ชิ้นที่ห้านะครับเป็นความแรง critical ก็ได้เหมือนกันแต่ผมใส่เป็นอัตรา critical นะครับเพราะว่าอัตรา critical ผมยังน้อยอยู่ฮะตอนนี้ณปัจจุบันยังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนโบนัสความเสียหายกายภาพนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือตัวละครหลักของเรานะครับส่วนตัวละคร sup แน่นอนก็จะใช้เป็น Xingqiu ช่วงนี้ meta นี้มาแรงมากอาวุธที่ใช้นะครับก็จะเป็นอาวุธสี่ดาวถ้าใครมีนะให้รีบทำอาวุธชิ้นนี้เลยเพราะว่าผลของอาวุธชิ้นนี้ครับเมื่อโจมตีติด critical มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอนุธาตุซึ่งจะใช้ฟื้นฟูพลังงานได้หกหน่วยโดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นหนึ่งครั้งในทุกๆสิบสองวิอันนี้เป็นอาวุธที่ยังไม่ได้ขัดเกลานะครับที่เราจะเอา Xingqiu มาหลักๆนะครับเพราะว่าเราจะเอามาใช้ท่าไม่ตายท่าไม่ตายของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้ระยะเวลาต่อเนื่องสิบห้าวิด้วยกันถ้าใครเคยเล่น rank นะครับจะเห็น snipe สายนกใช่ไหมอันนี้อาจจะใกล้เคียงมากแต่ damage อาจจะไม่ได้รัวขนาดนั้นนะครับ <laughs> มันหลากหลายสีมันหลากหลายธาตุเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเวลาเรากดท่าไม่ตาย แล้วเรายิงธรรมดาฟืบอ่าดาบธนูยิงฟืบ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  ฟืบฟืบ <laughs> เท่ไหมเท่ไหมแล้วศัตรูติดธาตุน้ำด้วยนะครับในกรณีที่เราเล่นตัวนี้ใช่ไหมอ่าสายธาตุก็ปล่อยนกไปอีกเขาก็จะช็อตไปอีกโอ้โห damage นี่ขึ้นรัวๆแล้วยิ่งเราอัพตัวละคร Xingqiu ไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเขาจะปลดความสามารถให้ด้วยเวลาดาบของเขาหมดนะครับเขาสามารถฟื้นฟู เอส พี ให้เราได้และถ้าเราอัปเกรดไปถึงตัวละครสี่ดาวก็จะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มเติมแล้วถ้าในอนาคตเพื่อนๆสามารถปลดล็อกกลุ่มดาวได้แล้วนะครับจากดาบแต่เดิมเนี่ยจะมีแค่สามเล่มก็จะเป็นสี่เล่มจากระยะเวลาสิบห้าวิก็จะเพิ่มขึ้นสามวิยิ่งปลดไปอีกยิ่งโหดโหดแล้วโหดอีกตัวละครสี่ดาวเนี่ย sup ดีมากๆสำหรับตัวละครนี้นะฮะในส่วนของ artifact จริงๆก็อยากจะแนะนำเซตอื่นนะฮะแต่เซตอื่นมันค่อนข้างหายากแนะนำเซตนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเอามาคู่กับอาวุธเราจะใช้ผลเลยก็คือของ Berserker นะครับจะเพิ่มอัตรา critical แล้วก็จะใช้เซต artifact ที่เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุเพิ่มขึ้นเขาก็จะมีอยู่สองเซตนะครับเราจะใส่แบบนั้นเป็นสองเซตก็ได้นะแต่ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะเอาอัตราคิและ artifact ช่องที่สามนะฮะก็ควรที่จะต้องเป็นการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นท่าไม้ตายของเราเนี่ยก็จะได้มาไวมากขึ้นนะครับเพราะว่าทีม combo นะปัจจุบันผมกด skill สองทีเนี่ยท่าไม้ตายของเขาก็เต็มเลยส่วนช่องที่สี่ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆหาได้นะก็หาเป็นโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแต่ณปัจจุบันผมไม่มีนะครับผมก็เลยไม่มีให้ดูเนาะส่วนช่องที่ห้านะครับแนะนำให้ใส่เป็นอัตรา critical เพื่อให้เกิดผลกับอาวุธมากที่สุดนั่นเองเนี่ยแหละตัวละคร combo ตัวที่สองนะฮะส่วนตัวที่สามก็จะเป็นไคย่าเลยสำหรับตัวละครไคย่านะครับเราจะเอามาเพิ่มทวีคูณ combo จากเดิมเนี่ยเราใช้ท่าไม้ตายของ Xingqiu ใช่ไหมเวลาเราโจมตีเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดธาตุน้ำด้วยเมื่อติดธาตุน้ำนะครับแล้วเปิดท่าไม้ตายของไคย่าเราจะได้น้ำแข็งรอบตัวแล้วยิ่งเราใส่ artifact เซตนี้เข้าไปก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วิอีกเวลาธาตุน้ำมาเจอกับน้ำแข็งก็จะทำให้ศัตรูแข็งไปอีกเมื่อแข็งแล้วนะครับเราสลับมาที่ตัวละคร Fischl กดใช้ skill E หรือ skill Q ก็ได้เกราะของศัตรูเนี่ยก็จะลดลงเราจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นนะครับโอ้โห แรงแล้วแรงอีกนะฮะ monster ก็อยู่เฉยไปอีกเนาะและในส่วนของ combo ตัวละครที่สี่ก็จะเป็นชูโค้ดชูโค้ดเนี่ยเราจะเอามาใช้ท่าไม้ตายนะครับหลักๆแล้วก็คือจะเอามาดูดมอนแล้วก็ทำการเปลี่ยนธาตุก็จะมีทั้งการเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นสายฟ้าหรือบางทีก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไฟจากมอนนะครับมอนมันมีคาถาครอบเพลิงไฟใช่ไหมก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะไม่ได้ระดับหนึ่งอะเยอะเลยเยอะมากนะครับ artifact ของชูโค้ดนะครับผมก็จะแนะนำเป็นอะไรก็ได้นะครับที่บวกความชำนาญธาตุมากขึ้นจะใส่เป็นความชำนาญธาตุสองเซตเพราะว่ายิ่งเรามีความชำนาญธาตุเยอะแน่นอนนะครับก็จะไปผนวกกับพรสวรรค์ของตัวละครของเขาอืมก็จะทำให้ความแรงธาตุเนี่ยของตัวละครของเราเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกเออความชำนาญธาตุแต่ให้ดูเป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะครับว่า artifact ที่ผมใส่เป็นยังไงกลุ่มดาวของชูโค้ดนะครับผมปลดไปสองปลดแค่หนึ่งนี่ก็ดีมากแล้วนะฮะส่วนถ้าปลดสองนี่ก็ดีไปอีกเพราะว่าเขาจะเพิ่มระยะเวลานานขึ้นสองวิเนาะยิ่งปลดยิ่งโหดตัวละครพวกนี้ในส่วนของอาวุธที่ใส่นะครับจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ถ้ามีนะเป็นอาวุธชนิดเดียวกับ Xingqiu จะฟื้นฟูพลังงานเหมือนกันท่าไม้ตายของเขาก็จะมาไวโคตรๆเลยเมื่อเรารู้จักตัวละครทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูการเก็บพลังงานก่อนเนาะ ดูกันที่ Xingqiu นะครับดูตอนนี้นะฮะพลังงานของท่าไม้ตายนะครับมีกระจิ๊ดหนึ่งเวลาเรากด skill เข้าไปฟืบ เนี่ยก็จะได้มาเกินครึ่งหลอดเพราะว่าเป็นผลของอาวุธด้วยนะครับและ skill ของเขาเวลาดาบถูกทำลาย ก็จะได้เลือดคืนเนาะ เหมือนมีตัวละคร heal ในทีมอ่ะเออดีนะครับเนี่ยฟืบ อันนี้ไม่ติดคีนะครับถ้าติดคีก็นี่จะเด้งมายิ่งเราอัพอาวุธไปเยอะท่าไม้ตายก็จะมาไวมากๆแล้วในส่วนของ Fischl เวลาการโจมตีแบบปกตินะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราปลดกลุ่มดาวได้หนึ่งขั้นหนึ่งเลเวลเนี่ย อ่าเวลาเรายิงธรรมดานะครับ มันก็จะมีตัวอีกาเนี่ยคอยช่วยโจมตีด้วยเห็นไหม เออตัวเลขที่สองนะครับก็แรงเหมือนกันนะ <laughs> คือตั้งแต่ผมทำตัวละครนี้นะครับการเก็บมอนธรรมดาเนี่ยมันจะเก็บได้ง่ายมากยกเว้นมอนมีโลมอนมีโลเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นแบบพลิกแพลงหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะต้องใช้ธาตุเออ ดึงความสนใจของศัตรูไปสักนิดนึงแล้วเราค่อยโจมตีข้างหลังเอาก็ได้อันนั้นก็คือการยิงธรรมดานะสำหรับคนขี้เกียจสลับแต่ถ้าเป็น combo เนาะอ่าเรากดตัวนี้ก่อนฮะ Xingqiu เปิดท่าไม้ตายถ้ามีท่าไม้ตายแล้วก็กดธาตุน้ำเปิดน้ำแข็งนะครับของไคย่านะครับแล้วก็กดน้ำแข็งไปอีกทีนึงอ่าตีไปด้วยนะครับระหว่างนี้ อ่าเปิดตัวนี้ออกมานะครับให้ให้ติดสถานะกระจาย ระหว่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเห็นไหมธาตุน้ำก็ยิงนะฮะ แล้วก็เอาให้ศัตรูเนี่ยลดเกราะไปอีก คือเราจะฆ่ามอนง่ายมากต่อให้มอนมีโล่ยังไงเราก็ยิงสบายเพราะว่ามันติดแข็งติดน้ำเหมือน monster ไม่ต้องได้ทำอะไรอะ <laughs> แล้วถ้าไม่ตายก็เก็บง่ายมากนะครับการเล่น combo แบบนี้เต็มแล้วเห็นไหม อ่ะ <laughs> อ่ะเต็มแล้วเห็นไหม อันนี้อีกนะฮะ กระจายเข้าไป บีบอ่ะถ้ามีสองอัน สอง skill นะถ้ากลุ่มดาวก็เต็มแล้วเห็นไหม เอออ่ะผมลองพาบวกมอนแบบเยอะๆแล้วกันนะครับมอนเยอะไหมเนี่ย ได้อยู่เปิดตัวนี้ก่อนก็ได้ฮะอ่ะถ้าไม่ตายครับผม เอาไฟมาน้ำดับไป skill ไปอีกอันนี้กดช้านิดนึงปลืบ <laughs> <laughs> แค่นี้ก็หมดแล้วอ่าตัวนี้ก็ยิงธรรมดาไปนะฮะบินเข้าไปอีกวืบหลบ skill ยิงเจาะหลังอุ๊ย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 เข้าหลังเหรอเข้าหลังเหรอ skill น้ำมาแล้วตีธรรมดาไปก่อนโช โชเปิดโล่แข็งไปซะกระจายมาหน่อยหนึ่งที ฟืบถ้าไม่ตายเข้าไปตัวนี้นะฮะยิงธรรมดา เดี๋ยวเราจะได้พลังงานท่าแล้ว ฟืบ จู่โจมไปก่อนจู่โจมไปก่อนยิงดอกละสี่ห้าพันก็ได้อยู่นะฮะถ้าคีถ้าไม่คีก็ดอกละ สองพัน เนาะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ boost damage นะครับถ้า boost damage ก็โหดมากขึ้นกว่านี้ ปึ๊บทำให้แข็งไว้ก่อน อือ <laughs> จบง่ายมากไว้ด้วยนะฮะแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยถ้าเราอัพ Xingqiu มากกว่านี้อีกหน่อยนะฮะตัวนี้เรียกว่าเลือดก็แทบไม่ลดเพราะว่าเวลาดาบหายหรือโดนตีเนี่ยเขาจะเด้งเลือดให้เราด้วยเดี๋ยวคราวนี้เรามากินอาหารเพิ่มความสามารถให้ตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับก็จะเป็นอาหารแบบนี้นะครับเพิ่มความเสียหายกายภาพให้กับสมาชิกทั้งทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามร้อยวิแต่ผมกินอาหารแบบพิเศษครับก็จะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินเข้าไปแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุสายฟ้าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหลักๆก็จะกินแค่สองอันนี้นะ ดอก สี่พัน ห้าพัน แต่เจอตัวอย่างนี้ยิงยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาบิงได้ ห้าพัน นะฮะ เจ็ดพัน ก็มี อ่ะโอเค ลองดูอันนี้แล้วกันว่าเราจะเจอมอนเยอะไหมโอเคเจอมอนอย่างนี้นะสบายอ่ะบินไปก่อนก็ได้ <laughs> ต่อ damage มาต่อ damage แล้วเอาน้ำแข็งไปนิดนึงเจาะเกาะฟืบรวบครับผม เก็บเกตเมื่อท้าไม่ตายมา รวบครับรวบครับเปิดน้ำแข็ง เปิดท่าไม่ตาย ยังไม่ทันครบ skill เลยนะตายแล้วมอน <laughs> เออบินไปอีกเอ้า โอ้โห เรียกว่าเยอะแยะจริงบินอีกรอบนึงปื๊บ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 ช็อต แม่ถ้าอัพท่าไม่ตายเต็มนะครับผมว่านี่น่าจะแรงเลยนะ เอาเรื่องนะครับน่าจะขึ้นหลักหมื่นกว่าอยู่โอ้ย กลางโล่ไป เอาแข็งไปอีก อ่าทำให้ตายรวบไป แข็งแล้วแข็งแล้ว แข็งแล้ว อ้าวจบแล้วมั่วจริงๆเยอะเกินแล้วถ้าเราจะสู้ monster ตัวใหญ่ล่ะอย่างตัวนี้นะฮะ ง่ายๆเลยจะยิงเจาะตาเอาก่อนก็ได้นะ เพราะธนูเราสามารถยิงเจาะตาได้ใช่ไหม ยิงเสร็จนะครับเปลี่ยนมือ ฟันไปฮะน้ำแข็งอีก <laughs> กดทุก skill ฮะมีเท่าไหร่ใส่ไปหมด บึ๊บบึ๊บบึ๊บบินยัดเข้าไปอีกทีนะ แข็งรัวแข็งรัวยิงน้ำใส่แต่กายภาพยิงมันอาจจะไม่ค่อยเข้านะสำหรับหุ่นพวกนี้ ก็ตามสภาพครับผมแต่ช็อตได้อยู่นะ ช็อตไปนะฮะ ถ้าไม่ตายเต็มเราก็ทิ้งระยะห่างแล้วก็โจมตีต่อไป ก็แน่นอนนะครับว่าหลักๆของทีมนี้นะฮะจะเหมาะกับ monster แบบหมู่ เดียวๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ยบิน บินไปก่อน บินไปก่อนซัดไปอีกทีนึง มีรวบแล้วบินไปซะ ปึ๊บน้ำใส่ฟ้าน้ำแข็งน้ำใส่ฟ้าน้ำแข็ง ยิงเข้าไปดอกละสี่พัน เคลียร์ไปฮะสามพันสองพันก็มี <laughs> ดอกแรกๆจะเบานิดนึง โอ้ยมอนเยอะมอนเยอะบินครับผม หลบ แม่ ปาดด้วยน้ำเก็บถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายมาเราก็ลุยต่อ ยังไงต่อสิงั้นต่อเออรวบเข้าไป กลับมาตัวนี้เอาน้ำแข็งไปกินอีก ชู่ อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้เรายิงได้ทั้งน้ำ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 แข็งน้ำน้ำแข็ง <laughs> บินทัดเข้าไปอีกครับผม เรียบร้อยโคตรมันน่ะ combo ของทีมนี้และนี่นะครับ combo ของน้องอีกาเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง combo ที่มันมากนะฮะแต่เราต้องสลับปล่อยหน่อยนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับตัวละครสี่ดาวใช้ให้เป็นประโยชน์มันมาก